เมนูหยุดอยู่บ้านวันนี้คือ ขาหมูต้มโค๊ก ส่วนผสมคือ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว เกลือ พริกไทย ชุดพะโล้ รากผักชี กระเทียม ขาหมู ขั้นแรกบดพริกไทยและรากผักชีให้ละเอียด จากนั้นใส่กระเทียมลงไป แล้วตำให้ละเอียด จัดใส่ถ้วยแยกเอาไว้ ขั้นต่อมาเอาขาหมูไปเผาไฟ จริงๆจะนำไปทอดก็ได้ แต่ชอบแบบเผามากกว่า เผาให้ไหม้หน่อยๆ แล้วค่อยนำไปใส่ในหม้อ ใส่หม้อแล้วตั้งบนเตา จากนั้นเปิดโค้กหนึ่งขวดแล้วเทใส่เข้าไปในหม้อก่อนเลย ต่อมานำส่วนผสมที่ทำไว้ตอนแรกใส่ลงไป ตามด้วยรากผักชี ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว เกลือ ผงพะโล้ ใส่ตามเข้าไป ปิดท้ายด้วยโค้กอีกหนึ่งขวด เมื่อใส่หมดแล้วปิดฝา ต้มทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง เปิดฝามา อื้อหือ หอมกรุ่น ระหว่างนี้ทำน้ำจิ้มกันดีกว่า ส่วนผสมก็คือพริกเหลือง หั่นพริกให้เป็นชิ้นเล็กๆ นำพริกที่หั่นแล้วใส่ครกแล้วก็ตำ กระเทียมใส่ลงไปและตำให้ละเอียด น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู และเกลือ ปรุงรสได้ตามใจชอบ เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยเอาไว้ น้ำจิ้มของเราเสร็จแล้ว ต่อกันที่ผักดอง ใช้ผักดองกระป๋องก็ได้ หั่นๆแล้วใส่น้ำขาหมูลงไป ก็จะอร่อยแล้ว ตอนนี้ขาหมูของเราเปื่อยแล้ว นำขาหมูมาหั่น และจัดลงจานได้เลย อย่าลืมนำเครื่องเคียงอย่างอื่นมาประดับจานด้วย จะได้ดูน่าทาน ถ่ายรูปลงไอจีอวดเพื่อนๆกันด้วยนะ